New Suzuki XL7 Hybrid Empower Your Journey ลุยไปอีกขั้นกับขุมพลังไฮบริดพร้อมทุกเส้นทางกับ Multi Dynamic Crossover ที่ยกระดับความคุ้มค่าและท้าทาย ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 799,000 บาท พร้อมให้ขับฟรีอีก 90 วัน หรือเลือกผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน เดือนละ 8,146 บาท วันนี้ถึง 30 เมษายน สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูม รถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศนะครับ มากกว่าการสะสมที่ถูกทางคือการลงทุนที่คุ้มค่า P Bidding Auction House ออนไลน์แห่งแรกในเมืองไทย เว็บไซต์ที่จะทำให้คุณได้เข้าสู่โลกของการสะสมอย่างถูกต้อง น่าเชื่อถือและปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อฟุตบอลแนววินเทจ ลายเซ็น หรือว่าการ์ดนักเตะ หากคุณเป็นนักสะสมตัวยง สมัครสมาชิกได้ฟรีที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ
มือเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน
มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นๆเฟ้นแต่เมล็ดมันๆได้ลองแล้วจะไลค์เมล็ดฟักทองตรามือ แค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ทุกนาทีปีศาจแดงครับ ตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ข่าวประจำวันอังคารที่ 30 เมษายนนะครับ วันนี้ข่าวสารอาจจะเยอะสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าจะพยายามย่อให้ได้สั้นที่สุด ถ้าคลิปมันอาจจะยาวนิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับ แต่ว่าพยายามจะเก็บทุกประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นตลอดรอบวันที่ผ่านมานะครับ ไปเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของการโหวตกฎใหม่นะครับของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกฎการควบคุมด้านการเงินนี่แหละ นะครับซึ่งผมจะต้องเล่าย้อนแบบนี้ครับมันค่อนข้างจะสลับซับซ้อนนิดนึงนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ย กฎควบคุมทางการเงินของพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาเรียกว่า PSR ใช่ไหมครับมันจะคิดง่ายๆแบบนี้ครับ ในรอบ 3 ปีนะครับคุณสามารถจะขาดทุนได้ไม่เกิน105ล้านปอนด์ นะครับก็คือในกรอบ3ปีคุณ ขาดทุนได้แค่เท่านี้นะครับ105ล้านปอนด์คิดเท่านี้ง่ายๆ นะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับเขาก็มีการโหวต นะครับกฎใหม่หรือว่าวิธีการบังคับใช้ใหม่นะครับให้มันคล้ายกับ Financial Fair Play หรือว่ากฎของ ยูฟ่านะครับซึ่งกฎของ ยูฟ่าเนี่ย มันจะคนละแบบกับทางพรีเมียร์ลีก ของทาง ยูฟ่าเนี่ยเขาจะคิดแบบนี้ครับคุณหามาเท่าไหร่ก็ได้แต่คุณจะต้องใช้ได้ตาม limit เปอร์เซ็นต์ที่คุยกันไว้ นะครับซึ่งไอปีที่พรีเมียร์ลีกจะไปบังคับใช้กฎใหม่เนี่ยก็ตีซะว่าเป็นปี 2025 ถึง 2026 นะฤดูกาลนั้น สมมุติคุณ หาเข้ามาได้เท่าไหร่ก็ตามนะครับคุณจะสามารถ ใช้เงินไปกับการจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะ นะครับจ่าย เงินค่าเอเย่นหรือแม้แต่จ่ายค่าตัวนักเตะรวมเนี่ยได้แค่ 70% สมมุตินะครับสมมุติว่า หามาได้มีรายรับเนี่ยนะครับทุกอย่างที่เข้ามาเป็นรายได้ของคุณนะสมมติ100ล้านปอนด์ คุณจะสามารถใช้ได้แค่70ล้านปอนด์ในการ จ่ายค่าเหนื่อยจ่ายค่าตัวจ่ายค่าเอเย่นนะครับอันนี้คือกฎที่เขาเพิ่งจะมีการโหวตกันมาว่าจะใช้แบบนี้ก็คือใช้แบบ กฎ Financial Fair Play กฎของยูฟ่าเขานั่นแหละนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยในช่วงรอบวันที่ผ่านมานะครับ มันก็มีการโหวตกันนะครับ อีกหนึ่งรายละเอียด ที่เมื่อกี้ที่เราคุยกันเนี่ยเขาเรียกว่า Squad Cost Rule ก็คือคุณสามารถใช้เงินไปกับ squad ของคุณได้แค่ 70% ในปี 2025-2026 แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อคืนเขาก็มีการโหวตอีกหนึ่งรายละเอียดที่เรียกว่า hard spending cap นะครับไอ้คำนี้คืออะไรนะครับ ง่ายๆก็คือว่า เขาจะยึดเอาค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดที่พรีเมียร์ลีกแบ่งให้ทุกทีม แล้วก็จะเอาทีมที่ได้ค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดน้อยที่สุดเป็นตัวตั้ง หลังจากนั้นเนี่ยก็จะคูณเข้าไปนะครับ แต่ว่าคูณ 4 คูณ 5 คูณ 6 อันนี้คือเขายังไม่ได้ตัดสินใจ อ่ะผมตีซะว่าคูณ 5 แล้วกันนะครับเขาก็จะคูณเข้าไปตามจำนวนที่ตกลงกันไว้ หรือตัวเลขตกลงกันไว้นะครับอ่ะสมมติคูณ 5 นะครับเขาก็จะคิดกันแบบนี้ครับ สมมุติว่าซีซั่นที่ผ่านมานะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับที่ตกชั้นไปแล้วนะ แต่เขาคิดของซีซั่นก่อนนะเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยได้รับค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด 104 ล้านปอนด์นะครับ สมมุติว่าทุกทีมตกลงกันว่าโอเคนะครับไอ้เงิน limit ในการใช้จ่ายของคุณเนี่ยจะได้แค่ 5 เท่าจากลิขสิทธิ์ค่าถ่ายทอดสดของเซาท์แฮมป์ตันแปลว่านะครับ limit ในการใช้เงินของคุณจะอยู่แค่ 520 ล้านปอนด์โดยประมาณนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งถามว่าไอ้กฎเนี้ยนะครับโหวตกันมาแล้วเนี่ยมันได้ประโยชน์กับทีมไหน มันจะได้ประโยชน์กับทีมเล็กกับทีมกลางครับ เพราะว่าต้องย้อนไปคุยกันว่าไอ้ตอนที่โหวตกันรอบแรกก่อนหน้านี้ที่มันยึดตามกฎ FFP ของยูฟ่าเนี่ยนะครับ ผมย้อนใหม่นะ นั่นคือสถานการณ์ที่ว่าสมมุติว่าคุณหาเงินมาเท่าไหร่ก็ได้ไม่ limit เลยครับ เขาบังคับให้คุณใช้ได้แค่ 70% แต่คุณลองคิดดูนะว่า 70% ของรายรับของแต่ละทีมมันไม่เท่ากัน สมมุติว่าทีมเล็กเนี่ยเขาอาจจะหามาทั้งหมดได้แค่ 200 ล้านนะครับ 70% มันก็ 70% ของแค่ 200 ล้าน แต่ 70% ของพันล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะอีกสัดส่วนหนึ่ง ทีมเล็กกับทีมกลาง เขาก็ได้ประโยชน์จากไอการโหวตรอบที่ 2 ซึ่งไอ้กฎที่เพิ่งจะคุยกันเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยมันจะไปอยู่ในส่วนหนึ่งนะครับของที่โหวตกันไปรอบแรก ก็คือไอ้รอบแรกเนี่ยเขาไม่ได้ทิ้งนะ แต่เอาไอ้ส่วนที่โหวตใหม่เมื่อคืนเนี่ยไปรวมกับของเดิม หรือไปเป็นส่วนหนึ่งของของเดิม เพื่อจะทำให้ทีมเล็กเนี่ยนะครับเขา จะเป็นศูนย์กลางละ <laughs> ของการคิดไอ้เพดานตรงนี้ นะครับ มันก็เลยจะทำให้อ่ะ งั้นก็เอาทีมที่ได้ค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดน้อยที่สุด นะครับเป็นศูนย์กลางไปเลย ทีมที่ได้เงินน้อยสุดอะแล้วก็มาคูณตาม ตัวเลขที่เขากำหนดร่วมกันไว้ เมื่อกี้ผมพูดว่า5เท่าใช่ไหมนะครับ104ที่เซาแธมป์ตันได้ปีที่แล้วจากลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดนะครับ คูณ5จะได้เท่ากับ520อ่ะสมมติคูณ6เพดานก็จะอยู่ที่624อะไรประมาณนี้ครับทีนี้เนี่ย มันก็จะต้องมาพูดกันแบบนี้ฮะ สมมุติว่าไอ้กฎเนี้ยนะครับ มันโหวตกันแล้วมันโหวตกันไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะ ทีมใหญ่ไม่โอเคและหนึ่งในนั้นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไม่โอเคกับกฎตรงนี้อยู่แล้วเพราะเราเสียประโยชน์ว่าตามตรง นั่นแปลว่าจากเดิม จากที่เราเป็นทีมที่หารายรับได้ เยอะมากๆแต่มันกลายเป็นว่าไม่มีประโยชน์อะไรครับเพราะสุดท้ายเราหามาได้เท่าไหร่ เราก็ใช้ไม่ได้ตามที่เราหามาสุดท้ายมันก็ต้องมาอยู่ที่ limit ที่ถูกตั้งขึ้นมาจากทีมเล็ก ซึ่งได้ค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดน้อยที่สุดแล้วก็เอามาคูณทุกทีมต้องเท่ากัน มันก็มีการถกเถียงกันครับ คือตอนแรกพอมันเป็นแค่แบบเฮ้ยหามาได้เท่าไหร่ใช้แค่ 70% ไอ้ทีมใหญ่โอเคไงเพราะทีมใหญ่ก็มีโอกาสหาได้เยอะแต่พอมันมีไอ้ hard spending cap อะทีมเล็กก็โอเค มันจะยึดที่ฉันแล้วฉันคือศูนย์กลางไอ้ทีมใหญ่ก็เอ้าอย่างนี้ฉันหาได้เท่าไหร่ก็ไม่มีประโยชน์เพราะสุดท้าย นะครับ จุดยึดมันก็คือจากทีมเล็กขึ้นไป มันจะดูเข้าใจยากสักหน่อยนะแต่ผมก็พยายามอธิบายเข้าใจง่ายที่สุดอะ ซึ่งอ่ะผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับซึ่งตัวเลขเนี้ย หลายสื่อรายงานไม่ตรงกันนะ ผมให้ดูแค่สัดส่วนพอ นะครับทีมที่ มีค่าใช้จ่ายในการ สร้างทีมนะครับในการจัดการสควอตเยอะที่สุดเนี่ยอ่ะ มันคือเชลซี รองลงมาคือซิตี้แล้วก็รองลงมาคือยูไนเต็ด นะครับเราอยู่ที่3แต่ทีนี้ตัวเลขของแต่ละสื่อเนี่ยมันรายงานไม่ตรงกัน นะครับเราคิดง่ายๆแค่นี้นะครับสมมติว่าไอ้ตัวเลข ที่จะต้องเอาไปคูณน่ะ เมื่อกี้ผมย้ำอีกครั้งนะ เข้าใจกันใช่ไหมครับสมมุติว่า เขายึดตามของเซาท์แฮมป์ตันที่ได้ค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดน้อยที่สุดนะครับ ของเมื่อปีที่แล้วก็คือ104ล้านปอนด์ใช่ไหมครับ คุณลองนึกภาพนะเมื่อกี้เราคูณ5นะครับเพดานก็จะอยู่ที่ประมาณ500กว่าคูณ6ก็จะอยู่ที่600กว่านี่คือเพดานนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า มันตกลงกันว่าคูณ4คุณลองนึกตามนะมันก็จะอยู่ที่แค่400กว่า นะครับปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเขายังไม่ตกลงว่ามันจะคูณเท่าไหร่ ทีเนี้ยถ้าสมมุติมันคูณ4จริงนะครับเชลซีเดือดร้อน นะครับซิตี้จะเดือดร้อน2ทีมนี้นะครับ จะต้อง ตัดค่าใช้จ่ายที่ตัวเองมีละออกไปละ มันจะกลายเป็นว่ามันจะเป็นสีแดงละนะครับมันจะเกินออกไปละ ส่วนยูไนเต็ดเนี่ย เท่าที่ดูจากหลายสื่อนะครับ ต่อให้คูณแค่4อ่ะยูไนเต็ดก็จะยังไม่ได้อยู่ในสีแดงแต่มันจะแบบเพดานมันจะน้อยมากๆน้อยมากๆจริงๆฉะนั้นไอ้กฎใหม่ครับอย่างที่ผมบอกไปคือโหทีมเล็กยิ้มทีมกลางยิ้มนะครับแต่ทีมใหญ่ไม่โอเค แต่ท้ายที่สุดเนี่ย ทาง PFA นะครับหรือว่าสมาคมนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยเขาก็จะมารอดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าอันนี้มันยังไม่ Official หรือว่ามันยังไม่ได้เป็นทางการนะครับเดี๋ยวมันจะต้องมาคุยกันต่อเรื่องว่าจะคูณกันกี่เท่า นะครับหรือแม้แต่รายละเอียดอื่นๆนะครับเขาจะมีการมาโหวตกันอีกรอบหนึ่งให้มัน ชัวร์หรือว่าบังคับใช้ซึ่งตอนนี้มันเป็นแค่การโหวตเบื้องต้น นะครับซึ่งPFA หรือว่าสมาคมนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยเขาจะมา ดูในเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะอะไรเพราะว่าพวกเขามีหน้าที่ในการปกป้องสิทธิ์ นะครับของนักเตะอาชีพที่จะต้องได้รับค่าเหนื่อยที่เหมาะสมคุณลองนึกภาพนะว่าสมมติใช้ไอ้กฎเนี้ย ขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วมันบังคับ limit ในการจ่ายค่าเหนื่อย แล้วเกิด สมมตินักเตะบางคน อยู่ในทีมใหญ่นะแต่สโมสรหาเงินมาได้แต่จ่ายค่าเหนื่อยให้นักเตะไม่ได้เพราะติดไอ้กฎเนี้ย PFA เขาก็ไม่โอเค นะครับฉะนั้น PFA เขาก็บอกชัดเจนว่าเขาจะมาดูรายละเอียดก่อนแต่ถ้าสมมติว่ามันมีอะไรที่นักเตะอาชีพบางคนเขาเสียผลประโยชน์นะครับ PFA ก็อาจจะเข้ามายุ่งแหละหรืออาจจะเข้ามา คัดค้านในเรื่องนี้ นะครับเป็นหนังเรื่องยาวที่ต้องตามดูกันต่อไป ถ้าทุกท่านเข้าใจที่สิ่งที่ผมอธิบายเนี่ยลองมาคุยกันว่าคุณเห็นด้วยไหมกับไอ้ hard spending cap นะครับไอ้การผมใช้คำว่าอย่างนี้แล้วกัน ทุกท่านเห็นด้วยไหมกับการโหวตระลอกที่2ที่ทีมเล็กได้ประโยชน์ผมย้ำอีกทีนะไอ้การโหวตรอบแรกเนี่ยทีมใหญ่ได้ประโยชน์ นะครับหาได้เท่าไหร่ คุณใช้ได้แค่ 70% แต่หาได้เท่าไหร่ไม่มี limit ไงครับหาได้เท่าไหร่ก็ได้แต่ทีเนี้ยไอ้ระลอกที่2เมื่อวานเนี้ยคือ เอาลิขสิทธิ์ค่าถ่ายทอดสดของทีมที่ได้น้อยที่สุดของพรีเมียร์ลีกตั้ง แล้วคูณตัวเลข ไอ้รอบที่2เนี่ยระลอกที่2เนี่ยคือเอาทีมเล็กเป็นตัวตั้ง นั่นแหละไอ้รอบแรกคือทีมใหญ่สบาย แต่ถ้าสมมติโหวตมาเป็นทีมเล็กเป็นตัวตั้งทุกคนเห็นด้วยกันไหมล่ะ นะครับลองพูดคุยกันเข้ามาดูนะครับ มาถึงข่าวอื่นๆขออภัยที่ข่าวนี้กินเวลาไปเยอะหน่อย นะครับผมสรุปสั้นๆคร่าวๆนะครับมันมีข่าวว่าสกอตแม็กโทมิเน่เจ็บหนักเจ็บเยอะแต่ว่าล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยนะครับเขามาโพสต์ใน IG ของตัวเองนะครับประมาณว่าในเกมกับเบอร์ลี่เนี่ยคือเจ้าตัวเนี่ยนะครับจังหวะลงเนี่ยลงไม่ดี นะครับแล้วก็มีอาการบาดเจ็บที่คล้ายกับเกมเจอกับเชลซีแต่ว่าสกอตแม็กซิมิเนียยืนยันนะครับว่ามันไม่มีอะไรซีเรียส นะครับมันเป็นแค่อาการเข่าแอ่นนิดหน่อยแต่ว่าตัวเขาแค่รู้สึกแบบโมโหอะนะครับณเวลานั้นเขาคิดว่าตอนแรกอาการมันจะแย่กว่านี้แต่มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแล้วก็หวังว่าจะกลับมาลงเล่นให้ได้เร็วที่สุดนะครับนี่คือแม็กโทมิเนนะฉะนั้นเขาไม่ได้เจ็บอะไรเยอะ แต่คนที่มีปัญหาคือเชียเลซี่ นะครับดาวรุ่งจากชุด U18 ที่แฟนๆยูไนเต็ดหลายคนคาดหวังนี่แหละล่าสุดเจ้าตัวออกมาเปิดเผยใน Instagram นะครับว่าเจ็บอีกแล้วนะครับแล้วก็ จะต้องปิดซีซั่นนี้ไปก่อนนั่นหมายความว่าไอ้เกมชิงแชมป์ลีกที่ต้องไปชิงกับฝั่งใต้นะครับ ทางเชลซีก็จะไม่ได้ลงสนามนะครับก็หายไวๆยังไงก็ขอให้ pre-season กลับมาได้กันแล้วกัน เรื่องราวของเอริกเทนฮากนะครับมีรายงานจากซามิม็อกเบลครับผู้สื่อข่าว tier สูงนะครับ tier 2จาก Daily Mail สรุปแล้วก็คือ Ajax เนี่ย ยังคงสนใจที่จะ ดึงเอริกเทนฮากนะครับไปคุมทีม เพราะว่าตอนนี้ Ajax ใช้กุนซือชั่วคราวก็คือจอห์นฟันชิปนะครับและพวกเขาก็ list ชื่อของเอริกเทนฮากนะครับเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับนอกจากฟรานเชสโก ฟาริโอลีของนีสแล้วก็แกรมพอตเตอร์นะครับอดีตโค้ชเชลซีซึ่งว่างงานอยู่ นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยทางแหล่งข่าวนะครับก็เชื่อว่าเอริกเทนฮากแล้วก็ทีมโค้ชของเขาเนี่ยนะครับ ยังไม่ต้องการที่จะออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ที่อาแจ็กซ์จะคุยกับเอริกเทนฮากได้นะครับมันก็อยู่ในสถานการณ์ที่เทนฮากจะต้องแยกทางกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อน แล้วจริงๆรายงานเพิ่มเติมจากม็อกเบลก็คือเทนฮากเองก็ ไม่ได้ มีความต้องการที่จะไปคุมอาแจ็กซ์มากขนาดนั้นในเวลานี้เพราะว่าณตอนนี้นะครับอาแจ็กซ์ก็มีการเปลี่ยนทีมไปพอสมควรมันอยู่ในช่วงการเปลี่ยนผ่านซึ่งมันอาจจะไม่ได้ดึงดูดเทนฮากในเวลานี้นะครับแล้วก็รวมถึงนโยบายในการซื้อตัวนักเตะนะครับซึ่งมันก็ พ้องอยู่กับ บริษัทเอเจนซี่ซึ่ง เราจะสังเกตว่านักเตะดัชหลายคนเนี่ยใช้บริษัทเอเจนซี่เดียวกับเทนฮากนะครับมันก็อาจจะมี ความ ไม่ คล่องตัวนะครับหรือว่ามันอาจจะมีข้อขัดแย้งตรงนี้บ้างนิดหน่อยนะครับอันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่เทนฮากอาจจะไม่ดึงดูดในการกลับมา ที่ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมหรือแม้แต่ถ้าสมมติเทนฮากแยกทางกับแมนยูไนเต็ดจริงๆสมมติว่าเอเนออสคุยแล้วว่าโอเคเทนฮากกูไม่ได้ทำต่อนะเทนฮากก็อาจจะอยากไปทำทีมอื่นในลีกยุโรปก็คือทีมที่มัน อยู่ในลีกที่แกร่งกว่า ลีกดัชอะไรอย่างเงี้ยนะครับการกลับไปที่อาแจ็กซ์มันไม่ได้ดึงดูดเทนฮากในตอนนี้แม้ว่าสุดท้ายแล้วนี่นะครับ CEO ของ Ajax คือ Alex Kroes ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ตัวเขาโดนแบนไปจากการไปเขาเรียกว่าไง มีการแลกเปลี่ยนหลักทรัพย์นะครับที่มันผิดกฎอะไรประมาณนี้นะครับซื้อขายหลักทรัพย์ที่มันผิดกฎอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ย ทางโครสเนี่ยก็ได้กลับมาดำรงตำแหน่งเรียบร้อยไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วพอเจ้าตัวกลับมาดำรงตำแหน่งเนี่ยสิ่งแรกที่เขาอยากจะทำก็คือดึงเทนฮากกลับมาแต่ก็อย่างที่บอก เทนฮากอยู่ในตำแหน่งกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและณตอนนี้ซามูเอลเบลก็บอกว่าตัวของเทนฮากก็อยากจะทำงานที่ยูไนเต็ดต่อไปผมย้ำว่าข่าวกับอาแจ็กซ์มันจะเกิดในสถานการณ์เดียวคือเทนฮากแยกทางกับแมนยูไนเต็ดเท่านั้นแล้วค่อยไปคุยกับอาแจ็กซ์ถ้าอยากจะคุย ประมาณนี้นะครับเรื่องราวของเมสันกรีนวูดครับรายงานจากพอลเฮิร์สผู้สื่อข่าว tier 1จาก Times นะครับผมย้ำว่าถ้า เป็นปกติของการรายงานของคลิปเราหรือว่าไลฟ์เราหรือว่าในเพจเราเราก็จะเน้น tier 1 tier 2ไว้ก่อนนะครับพอลเฮิร์สที่ tier 1จาก Times นะ รายงานของพอลเฮิร์สระบุนะครับว่า โอเคอันดับแรกที่ต้องคุยกับสังคมเพจคือเมสันกรีนวูดตอนนี้นะครับเขาประเมินราคาอยู่ที่40ล้านปอนด์นะและยูเวนตุสนะครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่เข้ามาให้ความสนใจ ในตัวของเมสันกรีนวูดนะครับแต่ทีนี้มันก็มีคำถามว่ายูเวนตุสเนี่ยพร้อมจะจ่ายไหมกับค่าตัว40ล้านปอนด์นะครับนี่คือข้อแรกและข้อที่2คือแม้ว่ามันจะมีข่าวก่อนหน้านี้ในเชิงที่แมนยูไนเต็ดต้องการขายมากกว่าแต่ Ineos เนี่ยก็ยังไม่ได้ตัดสินใจชัดเจนครับในการที่จะ ขายกรีนวูดจริงๆทีนี้เนี่ยเจ้าตัวมีสัญญาเหลืออีกปีแล้วก็มีออปชั่นนะครับซึ่งสโมสรจะต่อออปชั่นไปก็ได้ถ้าสมมติอยากจะต่อฉะนั้นเนี่ยมันยังเปิดกว้างนะครับกับโอกาสที่กรีนวูดจะกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ว่า ถ้าสมมุติว่าขายเมสันกรีนวูดออกไปไม่ว่าจะเป็นให้กับทีมจากสเปนหรือว่าขายให้กับยูเวนตุสที่เป็นข่าวล่าสุดเข้ามา เราจะได้รับเงินนะครับแล้วก็ลงบัญชีได้เต็มเพราะเป็นเด็กจาก Academy ที่ขายได้เต็มๆนะครับแต่ว่า เอาจริงๆจากรายงานของ Paul Hurst เนี่ยโอกาสที่จะกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมันก็มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นสุดท้ายก็ต้องรอ Ineos ตัดสินใจหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ เอาล่ะนะครับข่าวจากเมื่อวานตอนไลฟ์นะครับในช่วงเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา มันก็จะเป็นรายงานที่หลายสื่อรับมาตรงกันน่าจะเป็นสโมสร brief มาแน่ๆ แล้วก็น่าจะมาจาก Ineos นี่แหละนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอของนักเตะแทบทุกคนในทีม นะครับนั่นหมายความว่าทุกคนในทีมยกเว้นนักเตะแค่ไม่กี่คน นะครับมีโอกาสที่จะถูกขายหมดถ้า สมมุติว่าทีมอื่นยื่นมาแล้วสโมสรพอใจ ทีนี้เนี่ยชื่อที่สโมสรขอเก็บไว้แล้วก็เฮ้ยยังไงก็ไม่ขายนะขอบล็อกไว้ก่อน นะครับตามที่ทุกสื่อรายงานตรงกันมามี3ชื่อ ก็คือคอบบี้เมนูอเลฮันโดรกานาโชแล้วก็ราสมุสฮอยลุน3ชื่อนี้นะครับเป็นดาวรุ่งที่โอเคสโมสรบล็อกไว้ยังไงก็คือไม่รับฟังข้อเสนอใดทั้งสิ้น นะครับแล้วทีนี้ไซมอนสโตนครับ tier 1 BBC นะครับก็ โน้ตพิเศษมาอีก3ชื่อ ซึ่ง 3 ชื่อหลังเนี่ยนะครับทางไซมอนสโตนบอกว่ามันจะต้องเป็นข้อเสนอที่ใหญ่มากๆแมนยูไนเต็ดถึงจะขาย นะครับฉะนั้นก็สามารถบอกได้เหมือนกันว่าอีก 3 คนที่เหลือนอกจากฮอยลุนเมนูกานาโชเนี่ยสโมสรไม่ยินดีจะขายเช่นกันก็คือบรูโน่ เฟอร์นันเดส อันเดรโอนาน่า แล้วก็ดิโอโกดาโล ฉะนั้นก็สามารถบอกได้ว่าสโมสรจะ ค่อนข้างคัดค้านนะครับกับการปล่อยนักเตะ 6 คนนี้ผมย้ำอีกครั้งว่าฮอยลุนเมนูกานาโชอันนี้คือ หวงสุดๆส่วนหวงรองลงมาก็จะเป็นบรูโน่โอนาน่าแล้วก็ดาโล ส่วนที่เหลือ นะครับถ้าสมมุติว่ามี ทีมอื่นที่ยื่นข้อเสนอเข้ามา แล้วถ้ามันมากพอหรือว่าสโมสรพอใจข้อเสนอก็พร้อมปล่อย มาคัส แรชฟอร์ดคือหนึ่งในชื่อที่ถูกพูดถึงมาเมื่อวานที่ผ่านมาแล้วก็ รายละเอียดของสื่อที่รายงานเนี่ยนะครับมันไม่ค่อยตรงกัน อย่างเช่นนะครับทางเจมส์ดักเกอร์เนี่ยรายงานจากเมื่อวานนี้แล้วก็เราทำไลฟ์ไปแล้วนะครับว่า คือถ้าสมมติว่าแรชฟอร์ดอยากจะย้าย นะครับและข้อเสนอเนี่ยมัน อยู่ในระดับที่สูงพอสโมสรก็พร้อมจะพิจารณา นะครับมันต้องเป็นตัวเลขที่สโมสรพอใจจริงๆแล้วเจ้าตัวอยากย้ายถึงจะไป แต่ทีนี้เดวิดออนสตีนนะครับเขาก็ระบุเพิ่มเติมมาว่า แต่เบื้องต้นเนี่ยสโมสรอยากจะเก็บแรชฟอร์ดเอาไว้นะอันนี้ความตั้งใจจริงๆของสโมสรนะ แล้วก็อยากให้เขาคืนฟอร์มกลับมาแต่ ออนสตีนก็รายงานไปพ้องกับดักเกอร์ตรงที่ว่าแต่ถ้าสมมติตัวนักเตะอยากย้ายจริงๆและทีมได้ข้อเสนอที่เหมาะสมก็จะขายแรชฟอร์ดไป นะครับ ตรงนี้ แฟนบอลอาจจะสับสนว่าเอ๊ะงั้นสรุปสโมสรอยากเก็บหรือว่าสโมสรอยากปล่อย นะครับผมสรุปเอาแค่จากออนสตีนกับดักเกอร์ซึ่งเป็น tier หนึ่งทั้งคู่นะ ทั้งคู่เนี่ยสรุปประมาณว่า ถ้านักเตะอยากย้ายนะครับและถ้าได้ข้อเสนอที่ดีพอนะปล่อย แต่เบื้องต้นสโมสรอยากเก็บไว้นะครับ ทีนี้ อ่ะเรามาตัดสินกันที่ไซมอนสโตนนี่คือโอ้โหระดับเทพสุดละ ของสายข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโตนระบุแบบนี้จริงครับสโตนบอกว่าเขาเข้าใจว่าแรชฟอร์ดอยู่ใน list ที่สโมสรพร้อมจะขาย ถ้าได้ราคาที่พอใจเหมือนกับคนอื่นๆด้วย นะครับฉะนั้นเนี่ยอ่ะถ้าฟังจากตรงนี้แล้วสโตนกับดักเกอร์รายงานคล้ายกันก็คือ สโมสรทำใจนะว่าถ้าสมมุติว่า ค่าตัวได้นักเตะอยากย้ายปล่อย แรชฟอร์ดไม่ได้อยู่ใน list ที่สโมสร ตั้งใจจะบล็อกข้อเสนอจากทีมอื่นครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับสถานะของแรชฟอร์ดเป็นนักเตะที่ สามารถแตะต้องได้แล้ว ถ้าสมมติทีมอื่นยื่นเข้ามาและตัวนักเตะเปิดใจ สโมสรก็พร้อมขายนะครับในสถานการณ์ล่าสุดแม้ว่าความตั้งใจลึกๆยึดจากออนซีนก็คือ โอเค อยากให้มันสุดก่อนอะอยากพยายามที่จะปลุกปั้นให้มันแบบ สุดจริงๆอะจนไม่ไหวแล้วใช้คำว่าปลุกปั้นก็ไม่ได้แล้วนะจะพยายามเค้นแล้วกันอะนะครับเขาไม่ใช่ดาวรุ่งแล้วจะพยายามเค้นให้สุดจริงๆไม่งั้นนะครับ มันก็จะรู้สึกค้างคาใจ อยากที่จะให้นักเตะกลับมาคืนฟอร์มให้ได้แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ค่อยปล่อย แต่จุดยืนสโมสรน่ะ จาก3เทพผู้สื่อข่าวนะครับออนสตีนสโตนดักเกอร์เขารายงานตรงกันคือ ถ้าเจ้าตัวอยากไปและได้ข้อเสนอที่โอเค ก็ยินดีขายนะครับ ผมย้ำว่า6นักเตะที่สโมสร จะบล็อกข้อเสนอนะ หวงสูงสุดหวงสุดๆฮอยลุนเมนูกานาโชแล้วก็หวงรองลงมาบรูโน่ดาโลแล้วก็โอนาน่า นะครับประมาณนี้ซึ่งนอกเหนือจากนั้นนะครับทางเจมส์ซักเกอร์เนี่ยเขาก็ได้วิเคราะห์อันนี้เขาวิเคราะห์เองนะแล้วก็ให้แฟนบอลไปโหวต นะครับว่า ทีมเนี่ยควรจะเก็บใครหรือว่าควรจะปล่อยใครนะผมสรุปสั้นๆแล้วกันนะครับคือไมนูเนี่ยดักเกอร์บอกให้เก็บกานาโชดักเกอร์ อยากให้เก็บหรือคาดการณ์ว่าให้เก็บควรจะเก็บฮอยลุนควรเก็บ ลิซันโดมาร์ติเนสควรเก็บบรูโน่ควรเก็บดาโลควรเก็บอามัดเนี่ยเขาบอกว่าเก็บก็ดียกเว้นแต่จะมี ทีมที่มีข้อเสนอสูงๆยื่นเข้ามานะครับลุคชอก็เช่นกันเก็บยกเว้นแต่มีข้อเสนอสูงๆยื่นเข้ามาสกอตแม็กโทมิเน่เก็บยกเว้นมีข้อเสนอสูงๆยื่นเข้ามานะครับโอนาน่า เก็บ เมาส์เก็บยกเว้นมีข้อเสนอสูงๆยื่นเข้ามานะครับแม็กควายเก็บยกเว้นมีข้อเสนอสูงๆยื่นเข้ามาอีแวนส์เก็บมาลาเซียเก็บกรีนบูธเนี่ยอันเนี้ยดักเกอร์นะครับเขาวิเคราะห์ไม่ตรงกับแฟนบอลไทยส่วนมากแน่ๆนะครับเขาอยากให้ขาย นะครับวันบิซาก้า เขาคิดว่าควรจะขายฟาคุนโดเบรีควรจะขาย อาแรชฟอร์ดเนี่ย ดักเกอร์มองว่าควรจะเก็บยกเว้นมีข้อเสนอเข้ามาฮันนิบาลควรขายดินเลิฟควรขายฟารานสัญญาจะหมดควรปล่อยซานโชควรขายวิลเลียมสัญญาจะหมดควรปล่อยคาเซมิโร่ควรขายแอนโทนีนะครับดักเกอร์บอกว่าควรขายเอริเซนควรขายดอนนี่ควรขายอาราบัตควรปล่อยคืนฟิออเรนติน่าแล้วก็มาเซียควรจะปล่อยตัว นะครับอันนี้คือเรื่องราวข่าวสารของแมนยูไนเต็ดประจำวันนี้คลิปก็ประมาณ25นาทีนะครับก็ย้ำว่าขออภัยที่มันอาจจะดูยาวไปนิดนึงแต่ว่าวันนี้ข่าวมัน ค่อนข้างหนักนะครับโดยเฉพาะไอ้เรื่องกฎหมายพรีเมียร์ลีกนี่แหละนะครับถ้าสมมติว่ามันยาวไปก็ต้องขออภัยด้วยนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับกับผู้สนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางนี่เลยนะครับไข่กรูมิ่งนะครับเครื่องเล็มขนน้องชายนะครับยอดขายอันดับหนึ่งในไทยนะหมดปัญหาขนรุงรังด้วยนวัตกรรมเซฟเทคครับปลอดภัยไม่บาดไม่คันขนขึ้นใหม่ไม่เป็นต่อนะครับให้คุณได้สะอาดมั่นใจไปกับไข่กรูมิ่งนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับเมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือนะครับนี่เลยนะครับอร่อยนะครับมีประโยชน์นะครับแล้วก็มีแร่ธาตุมีสารอาหารมากมายนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้านะครับแล้วก็ร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศยังไงฝากไว้ด้วยกับเมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือนะครับฝากเอาไว้กับ Medimask ครับหน้ากากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้นะครับแล้วก็ฝากเอาไว้กับทาง Suzuki นะครับ New Suzuki XL7 Hybrid นะครับ Empower Your Journey ลุยไปขั้นกับขุมพลัง Hybrid นะครับพร้อมทุกเส้นทางกับ Multi Dynamic Crossover ที่ยกระดับความคุ้มค่าและท้าทายนะครับแล้วก็ฝากเอาไว้กับทาง P Bidding นะครับนี่เลยนะครับถ้าท่านใดเป็นสายสะสมเสื้อฟุตบอลครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อบอลแบบวินเทจแบบคลาสสิกหรือว่าอาจจะเป็นแบบปัจจุบันก็ได้แล้วก็มีลายเซ็นแท้ของนักเตะนะแล้วก็รวมถึงการ์ดนักเตะด้วยนะครับสมัครสมาชิกไปได้ฟรีที่ pbidding.com นะครับเป็น Auction House ออนไลน์แห่งแรกในเมืองไทยนะครับเว็บไซต์ที่จะทำให้คุณเนี่ยได้เข้าสู่โลกของการสะสมอย่างถูกต้องน่าเชื่อถือแล้วก็ปลอดภัยยังไงฝาก P Bidding เอาไว้ด้วยนะครับท่านใดก็ตามที่ชื่นชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์สักหนึ่งครั้งนะครับท่านใดที่มาชมครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมาฟังสรุปข่าวแบบนี้นะครับมาพูดคุยกันแบบนี้กด subscribe ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงครับถ้ามองว่ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดแชร์คนละหนึ่งครั้งก็เป็นพระคุณอย่างสูงด้วยเช่นกันนะครับโอเคครับประมาณนี้ครับไม่รบกวนเวลาทุกท่านไปมากกว่านี้ในคลิปวันนี้นะครับยังไงก็เจอกันใหม่นะครับในทุกนาทีปีศาจแดงคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนถ้าท่านใดอยากจะมีคอมเมนต์พูดคุยเรื่องอะไรก็เต็มที่เลยครับสวัสดีครับ